ปัญหาจะถูกแก้เมื่อเราโฟกัสในสิ่งที่ควบคุมได้เท่านั้นค่ะ อย่างเช่นนะคะ ใครที่ไปทำงานสายแล้วบอกว่า ก็รถมันติดน่ะ ถนนเส้นนี้รถมันติดตลอดแหละ ก็ต้องไปทำงานสายสินะคะ ถ้าคิดแบบนี้จะไม่ได้แก้อะไร เพราะเรามัวแต่ไปโฟกัสที่ปัญหา โฟกัสแต่เรื่องที่ควบคุมไม่ได้ รถติดเราก็ควบคุมไม่ได้ เราไปทำอะไรมันไม่ได้ ดังนั้นเปลี่ยนโฟกัสใหม่ค่ะ เปลี่ยนโฟกัสใหม่เป็นอะไรล่ะที่ฉันทำได้ ฉันสามารถทำกับฉันเองได้นะคะ อย่างเช่น ถ้ารถติดเราต้องตื่นเช้าหน่อยไหม หรือว่าเราต้องย้ายไปอยู่ใกล้ๆที่ทำงาน หรือว่าฉันย้ายงานเลยนะคะ อันนี้ปอยกตัวอย่างเฉยๆนะคะ แต่ว่าให้เปลี่ยนนะคะ ให้เปลี่ยนจากการที่มีเรื่องที่ควบคุมไม่ได้ก็คิดซะว่าฉันไม่สนแกหรอก ไอ้เรื่องที่ควบคุมไม่ได้เนี่ย ก็ฉันจะเอา power มาไว้ที่ตัวเอง แล้วก็ให้อำนาจกับตัวเองว่าฉันนะก็มี power เหมือนกัน ที่จะสามารถแก้ปัญหานี้ได้ด้วยตัวเอง โดยฉันไม่สนใจเรื่องที่ควบคุมไม่ได้